สวัสดีครับพบกับผมบอลบอลสูงต่ำมาเลยเช่นเคยนะครับยังไงก็ขอฝากกดติดตามช่อง YouTube เว็บไซต์ Thscore ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ก็เมื่อวานผมไม่ได้ลงคลิปนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมก็ได้ลงสเต็ปไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นคู่อันเดอร์เลชนะครับสูง2ลูกครึ่งควบ3นะครับสเต็ป2เป็นไบเยิร์นมิวนิกนะครับสเต็ป3เป็นเซอร์เคิลบูทนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์คู่บอลเต็งนะครับ เป็นคู่อันเดอร์เลชนะครับก็ราคาสูง ไหลลงนะครับไปเหลือ2ลูกครึ่งควบ3นะครับราคาเปิดมา3นะครับ ก็เราจะไปดูนะครับ เจ้าบ้านครับอันเดอร์เลชนะครับแข่ง18นัดนะครับชนะ8เสมอ7นะครับแพ้3ได้ถึง39ลูกนะครับเสียถึง24ลูกนะครับก็คือเสียทุกนัดนะครับได้ก็คือได้ทุกนัดนะครับ ส่วนทางเยือนนะครับก็แซงซุยดองนะครับก็ แข่ง18นะครับชนะ6เสมอ3แพ้9นะครับได้19เสียถึง27นะครับ ส่วนสถิติที่พบกันนะครับก็เป็นบอลสูง3นัดนะครับต่ำ2นัดนะครับ เราจะไปดูฝั่งเจ้าบ้านก่อนนะครับนัดล่าสุดก็ชนะมาถึง 5-0 ครับ เป็นบอลสูง4นัดนะครับจาก5นัดนะครับ แถม4นัดล่าสุดนี่คือสูงหมดเลยนะครับผมถึงเลือกเป็นคู่เต็งวันนี้นะครับ ส่วนเยือนนะครับแซงซุยดองนะครับก็ ทำผลงานก็ยิงได้ทุกนัดเหมือนกันนะครับจาก5นัดนะครับก็มีสกอร์ทุกนัดนะครับวันนี้ผมคิดว่าน่าจะมีสกอร์นะครับทีมเยือนก็น่าจะมีสกอร์นะครับ ก็ผมก็จะไปวิเคราะห์อีกคู่หนึ่งนะครับเป็น คู่ที่2นะครับที่ให้เป็นสเต็ป2นะครับเป็นคู่ระหว่างชุดกาดนะครับพบบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ราคาสูง3ลูกครึ่งควบ4นะครับไหลลงมาเหลือ3ลูกครึ่งนะครับ วันนี้นะครับชุดกาดมาในแผน 3-5-1-1 นะครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกนะครับมาในแผน 3-4-2-1 นะครับ ก็นะครับวันนี้นะครับผมคิดว่าบาเยิร์นมิวนิกต้องมาเน้นในลีกนะครับเพราะว่ายูฟ่ากว่าจะเตะก็เดือนกุมภานะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้ผมคิดว่าบาเยิร์นนะครับเขาต้องบุกแน่นอนครับมีแน่ๆถึง2ลูกนะครับ ดังนั้นนะครับผมคิดว่านะครับคู่นี้ก็เน้นสูงได้นะครับ สถิติที่พบกันนะครับจาก5นัดนะครับก็เป็นบอลสูงนะครับ ซะส่วนใหญ่นะครับ4นัดนะครับต่ำเพียงนัดเดียวนะครับมีแค่ 0-3 นะครับบาเยิร์นชนะ ดังนั้นนะครับวันนี้นะครับผมก็ ให้เต็งเป็นคู่อันเดอร์เลชนะครับสูง2ครึ่งควบ3สเต็ป2เป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับสเต็ป3เป็นเซอร์เคิลบูทนะครับก็เป็นบอลเบลเยียม2ทีมนะครับแล้วก็เยอรมัน1ทีมนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานบอลสูงต่ำพารวยด้วยนะครับ